เข่ามันบวมนะเนี่ย
ค่ะ
อาการเข่าบวมเนี่ยมันร้อนด้วยนะเนี่ย
จ้ะ
จับแล้วมันร้อนๆเนี่ย
แต่ งวดแรกมามันร้อนแล้วงวดสองไม่ร้อนแล้วนะ
อันนี้มันร้อนใหม่นะร้อนใหม่เราใช้ยาหม่องก็ได้
จ้ะ แต่ ฉันเอายาคุณหมอไปนะคะ ไอ้หลอดๆนั่นนะคะ
ยาหม่องทานะให้มันหายบวม ทาแล้วเราจะดึงไอ้เนี่ยผลักลงมาเนี่ยให้มันเลือดมันไหลเวียนมันไหลเวียนมันไม่ไปมันไม่ไหลกลับไงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
จ้ะ
เอายาหม่องมาทา ยาหม่องมันก็เป็นฤทธิ์เย็นๆแล้วก็ทาหน่อย
ที่นี่มีขายแบบเนี้ย
มียาหม่องเยอะแยะ
มีซื้อไปขวด แล้วฉันเอาไอ้หลอดไปไอ้กาเสือไป
ป้า ไอ้ทาแล้วป้าต้องลูบลงด้วยนะลูบแนวของมันเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
มันมาตรงแนวไอ้นี่
แล้วผ้าเย็นก็วางได้เหมือนเดิมนะ
ได้ มาได้นะอย่างนี้นะนี่
จ้ะ
ลูบอย่างนี้นะ
ผ้าเย็นนี่วางกลางวันก็ได้ตอนก่อนนอนก็ได้แค่สอง
ได้
เออ
นะ เนี่ยลูบอย่างนี้นะนี่นะ
ค่ะ โอ้ยงั้นไปเดิน
เอามือจับตรงเนี้ยนะเนี่ย
พรุ่งนี้จะไปเดินไม่ได้
นิ้วโป้งนี้ก็ได้ง่ายๆ เนี่ย ลูบมาเลยป้าให้มันหายบวม ให้มันลงนะให้มันลง
จ้ะ นี่แล้วเย็นนี้กลับไปต้องไปทำไหมเนี่ย
ลูบ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่ป้าแต่หมายถึงว่าหมอทำให้แล้ว
จ้ะเย็นนี้ถ้า ไม่ใช่หลานชายอยู่
เหมือนมันดีแล้วเราไปเดินไงมันยัง
จ้ะ
เนี่ยลูบมาเนี่ยนะ
จ้ะ
เนี่ยตรง
ก็สังเกตดูว่า
จุดเกาะของไอ้
ทำไปวันแรกมันก็ดีขึ้นเยอะแล้ววันสอง มันขาก็ไม่ร้อนแล้วเนี่ยว่าวันนี้ทำไมมันโห
tensor มาไอทีวีแล้วลงมานี่มาเกาะตรงนี้
เมื่อกี้น้องจับมันเจ็บเลย
เนี่ยลงนี่นะนี่
ธรรมดาไม่เจ็บแล้วอ่ะ
รูปตรงนี้
จ้ะ
นี่เห็นไหมเนี่ย แนวของมันเลยเนี่ยแนวกล้ามเนื้อนี่มาเกาะตรง กระดูกไอ้ สันหน้าแข้งเขาเรียกว่ากระดูก tibia
คุณหมอคะแล้วมันดังตึ๊ดจะเป็นอะไรเปล่าคะ
iliacus tibia มันเป็นมีลมไงป้ามันช่องเกิดเป็นช่องมันเป็นระบบปิด
เหรอ ตรงเข่าที่น้องมันกดดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นี่นะ อันนี้เป็นเบอร์ 4แล้วก็ลูบลงนี้นะ เห็นไหม ลูบไปอย่างเดียวลูบแต่ใช้ยาหมองลูบมันแรงนิดนึงนะเขาเรียกว่า stroke
จ้ะ
นะทางเราเรียกว่า stroke เราเรียกหรือว่าเรียกว่า deep stroking stroke คือแรงๆ deep ลึกๆนะเบาๆ แต่ถ้า superficial ก็เบาๆอันนี้มัน deep จะแรงนิดนึงนี่ นะ อันนี้จะได้เป็นการรักษาตรงพังผืดเกาะตัว พังผืดจากใต้ผิวหนังเกาะกับกล้ามเนื้อ มันแข็งเราก็ลูบพังผืดเฉยๆ
จ้ะ
นะเวลาเรา
ก็แต่ก็ว่ามันอย่างที่สงสัยว่ามัน
ถ้าเป็นพังผืดก็ใช้การลูบเงี้ยดีสุด
บวมไงว่าเออมันบวม
มันจะบวมไงเพราะว่า
ค่ะ
มัน
น้องเขาจะบอกว่า มันเป็นเยอะนะเนี่ยป้าบอกเออ
ถ้าเป็นตรงนี้ก็เป็น รูปตรงนี้ด้วยนี่จุดเกาะด้านใน ของ pes anserinus
เจ็บ
นี่เห็นไหมเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
รูปตรงนี้
เจ็บมาก
จะเจ็บมากนะ
เจ็บมาก
งอนิดนึงเนี่ยงอนิดนึงนะงออย่างนี้นิดนึง แล้วก็ลูบตรงนี้ เห็นไหม นะลูบไปลูบไปเรื่อยๆให้มันไหลกลับ พอเราลูบแล้วมันจะสบายขึ้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงบริเวณเบอร์สจิตเราก็ขยับเหมือนเดิมนะ ตรงที่เป็นตุ่มน้ำเนี่ยก็กดเบาๆ เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ลูบลง เห็นไหมจุบลงเลย ลูบตามแนวกล้ามเนื้อนี่นะไม่มีอะไรเลย เรามาจัดการตรง มันจะมาอั้นตรงข้อเท้าเนี่ยนะครับ
2-3 วันนี่เดินรู้สึกนะ
ไปตรงข้อเท้าด้วยข้อเท้าก็เป็นส่วนหนึ่งในข้อเข่า เมื่อกี้คนไข้ จากตรัง แล้วก็จากนครสวรรค์
เขาบอก
ป้าใกล้สุดแล้ว
เขาบอกเขาอยู่กับลูกเขาที่บางนาแต่ว่าดูในเฟซลูกสาวเขาดู เขาถามป้ารู้ได้ไงอ่ะ
นี่ก็เอาตรงนี้คลายตรงนี้เพราะกระดูกเดียวกันคลายได้เหมือนกัน ไม่ต้องมีความรู้เลยเนี่ยนะกดรูปอย่างเดียวเนี่ยก็คลายแล้ว ยกขาดิ งอดิ ลมมันอั้นอยู่ไหมลองดึงดึงหน่อยดิ จะหลุดไหม เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
หมุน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 อย่างเงี้ยดึงหมุนอย่างเงี้ย แล้วป้าลองขยับสิ
แต่ว่าตึงหน่อยๆแต่ไม่ตึงเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้นี่มัน
ตึงตรงไหนข้างบนใช่ไหม
ตึงบนนี้ค่ะ ตึงบนเข่านั่นแหละค่ะ ตะกี้งอไม่ค่อยได้
อันนี้ก็ตึงเฉยๆแล้วก็
ใช่
คลาย พอดึงเสร็จก็คลายไล่
เจ็บ <laughs> เจ็บ
เนี่ยไล่ ไล่ลึกหน่อยหนึ่งแล้ว คอยฝึกกันดูนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูเข่าบวมรักษาได้โอเค